ขอขอบคุณโอกาสจากพ่อนกพงศกรและก็ย่านุหน้าแหล่เด้อค่ะ กะฮักพี่น้องสุผู้สุคน ฮักคนในวงเบิดทุกคนเลยค่ะ มื้อนี้ถึงว่าสิเป็นวันครบรอบ 1 ปีของอีหล่า อีหล่าก็บ่มีหยังให้พี่ๆ และก็พ่อและก็ย่าดอกค่ะ มีแต่ความฮักให้ค่ะ ขอขอบคุณโอกาสจากพ่อนกพงศกรและก็ย่านุหน้าแหล่เด้อค่ะ กะฮักพี่น้องสุผู้สุคน ฮักคนในวงเบิดทุกคนเลยค่ะ มื้อนี้ถึงว่าสิเป็นวันครบรอบ 1 ปีของอีหล่า อีหล่าก็บ่มีหยังให้พี่ๆ และก็พ่อและก็ย่าดอกค่ะ มีแต่ความฮักให้ค่ะ